ท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คำเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงตามแบบฉบับของนักการเมือง หากแต่ยังเผยให้เห็นถึงการบังคับทางการทูตจากโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ การบังคับทางการทูตหรือ Coercive Diplomacy ถูกเสนอขึ้นครั้งแรกโดยนักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อใช้อธิบายนโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่อประเทศอย่างลาว คิวบา และเวียดนามในช่วงเวลานั้น หลักคิดสำคัญของนโยบายดังกล่าว คือการใช้คำขู่หรือการใช้กำลังอย่างจำกัด เพื่อบีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามยุติ หรือเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ในทางปฏิบัติแนวทางนี้อาจอยู่ในรูปแบบของมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ การปิดกั้นทางเทคนิค หรือการโดดเดี่ยวบนเวทีโลก ซึ่งสหรัฐได้ใช้กลยุทธ์เหล่านี้มาอย่างต่อเนื่อง ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นภาพสะท้อนของการใช้นโยบายนี้ได้อย่างชัดเจน สหรัฐใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจขู่ระงับการเจรจาด้านการค้ากับทั้งสองประเทศจนกว่าการสู้รบจะยุติลง แรงกดดันดังกล่าวส่งผลโดยตรงต่อเป้าหมายทางเศรษฐกิจของทั้งสองชาติ หากต้องเผชิญกับภาษีนำเข้าถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงสองวัน ไทยและกัมพูชาเข้าสู่โต๊ะเจรจาหยุดยิงเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศความสำเร็จผ่าน Truth Social ว่านี่คือหนึ่งในหลายสงครามที่เขาสามารถหยุดได้ พร้อมเรียกตัวเองว่าประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ ในเวลานี้โลกยังคงต้องเผชิญกับสงครามที่ยังไม่ยุติระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งผู้นำสหรัฐได้ใช้นโยบายดังกล่าวเช่นกันเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดนัลด์ทรัมป์ประกาศแผนขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากรัสเซียและประเทศคู่ค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากรัสเซียไม่บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับยูเครนภายใน ห้าสิบ วัน แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐปรับลดกรอบเวลาดังกล่าวเหลือเพียง สิบถึงสิบสอง วัน เพื่อเร่งให้รัสเซียตอบสนองอย่างชัดเจน ภายใต้คำขู่ที่จะมีมาตรการลงโทษที่ร้ายแรงกว่าเดิมพร้อมทั้งระบุว่าเขาไม่ต้องการเจรจากับประธานาธิบดีปูตินอีกต่อไป เว้นแต่รัสเซียจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้อง การเร่งรัดด้วยเส้นตายใหม่นี้ สะท้อนว่าผู้นำสหรัฐอาจพร้อมเดินหน้าใช้มาตรการลงโทษ และเป็นการยกระดับของการบีบบังคับทางการทูตอย่างชัดเจน
เป็นการดำเนินนโยบายต่างประเทศรูปแบบหนึ่งของประเทศมหาอำนาจที่ใช้พลังอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมากดดันประเทศที่ต้องพึ่งพา อันนี้ก็เป็นแนวทางที่สหรัฐอเมริกาทำกันมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาสหรัฐอเมริกามองเห็นว่าจะขัดผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่าขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นๆต้องการที่จะส่งเสริมหรือเสริมสร้างเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเป็นมาตรการที่กดดันให้ประเทศเหล่านั้นนะต้องยอมที่จะกลับเข้ามาสู่สภาพสถานะหรือว่าบทบาทที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมองเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาและก็กับโลก
กลไกกดดันโดยไม่ใช้กำลังทหารโดยชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐได้อาศัยอิทธิพลทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือกดดัน เร่งรัดกระบวนการลดระดับความขัดแย้ง สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน